มีโรงเรียนแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าโรงเรียน โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่สงบสุขมาก แต่มีกฎง่ายๆเพียงสามข้อที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนนี้ได้อย่างสงบสุข ข้อแรก ถ้าเกิดคุณเห็นเด็กที่มีหน้าตาเหมือนชาวมุสลิมหรืออิสลาม ที่เป็นผู้ชายตัวสูงใหญ่ โปรดจำไว้ให้ดีว่า อย่าสบตาเขา ถ้าเกิดคุณไม่สามารถทำตามกฎข้อแรกได้ เรามีทางออกให้คุณอยู่ นั่นก็คือกฎข้อสอง ถ้าเกิดคุณเผลอสบตาเขาโดยบังเอิญหรือไม่ได้ตั้งใจ ให้คุณเดินไปหาเขาและพูดกับเขาด้วยคำสุภาพ ว่าขอโทษครับ หรือขอโทษค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าหน้าตาของเขารู้สึกไม่สบอารมณ์ ให้คุณทำตามกฎข้อสามดังต่อไปนี้ นั่นก็คือ วิ่งหนีไปให้ไกลที่สุดเพื่อชีวิตของคุณ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่โชคร้าย และไม่สามารถวิ่งหนีเขาทัน คุณก็โปรดจำไว้ว่าชีวิตคุณนั้นจบลงแล้ว มันอาจเป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่เราไม่สามารถช่วยคุณได้แล้ว เนื่องจากนี่คือหนทางสุดท้ายที่จะมีชีวิตอยู่ของคุณ
เออ นี่สินะวันแรกของการมาโรงเรียน ช่างเป็นโรงเรียนที่สวยงามจริงๆ เอ๊ะ นั่นใครน่ะ หน้าตาเขาดูสูงใหญ่ผิดปกตินั่นน่ะ และนี่มันอะไรเนี่ย กฎการเอาตัวรอดจากอสูรอิสลามอย่างนั้นเหรอ หมายความว่ายังไงน่ะ ถ้าเกิดคุณพบเห็น ผู้ชายตัวสูงใหญ่และหน้าตาดูเหมือนอิสลาม ให้อย่าเผลอสบตากับเขา แต่ถ้าเกิดเขาเข้ามาใกล้คุณ ให้คุณรีบวิ่งหนีสุดชีวิต หมายความว่ายังไงเนี่ย ไร้สาระสิ้นดี เออคุณเออ
Because you are fool. Now I will chase you.
เออช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย ใครก็ได้
Body, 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 body.
ฉันมันโง่เอง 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 ฉันมันโง่เอง